ด้วยนะครับวันนี้ผมจะมาเล่นเกม The Henry Stickmin นะครับ อันนี้ทุกคน โหลดมามันจะเป็นหน้าจอดำนะครับเดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้นะครับ ผมจะแปะลิงก์ไว้ให้ในลิงก์ นะครับ ลิงก์ด้านล่างเลยนะครับ แต่ตอนนี้รอก่อนนะครับเพราะว่าเกม เขาแรงอันนั้นนะครับ ผมเล่นมานานแล้วนะครับ ตั้งแต่ปี 2020 แล้วอ่ะอันนี้ปี 2021 ละ ก็จะมาเล่นให้ดูนะครับ เสียงข้างบ้านก็ได้อาจจะได้ยินอยู่นะครับ น่าจะได้ยินคนข้างบ้านอยู่นะครับว่า นี่เวลา 10:21 นะครับก็น่าจะมีคนก็น่าจะตื่นกันหมดแล้วมั้งครับ เลยมีเสียงชาวบ้าน รอก่อนนะครับ เปิดแสงก่อน ก็ นี่ก็จะเป็นเกมแบบว่า หาเบาะแสอะไรเงี้ยใช่สิ หรือว่าเกมเลือกยังไงก็ได้ให้มันแบบว่าชนะอะไรเงี้ย ตอนนี้ผมก็เล่นมาหลายปีแล้ว เล่นมา1 ปีแล้วอ่ะ ก็รอกันนะครับเพราะว่าอันนี้มันรอหน้าตัวดำนานนะครับ บางคนก็รู้เลยนะครับว่าเกมนี้คือเกมอะไร มันก็ คนทำเกม Among Us นะครับ มันเป็นค่ายเดียวกันกับ Among Us นะครับ มาแล้วครับ The Henry Stickmin Collection มาเริ่มเลยนะครับ ผมก็เก็บมาครบหมดแล้วนะครับ เก็บฉากเฟลมาหมดแล้วนะครับ อันนี้ผมก็เล่นครบหมดแล้วครับ ตั้งแต่ตอนกลางคืนเลยนะครับ ตอนกลางคืนกว่าจะเสร็จนะครับ ดูดิครับ เยอะไหมครับ ผมก็จะเล่นรูท อันนี้นะครับกับ แกล้งกับทำตายนะครับ ย้อนอดีต เอารถถังนิวกาว แล้วก็แกล้งทำเป็นตาย นะครับ
So the plan's going through even without the chief? Yes, we have all the goods loaded up on the train. Ugh. I don't want to be on caravan duty. Oh, it's not so bad. You get to sit on the train and hang out. Are we meant to protect all our stolen valuables? All the money? All that? Oh, yes, I suppose that's true. We have all of our money in one cart. Suppose that's pretty important to protect. Well, guess we better get going.
ใครรู้ภาษาอังกฤษ ก็บอกด้วย
Oi, watch where you're going, Muppet.
นะครับ เพราะว่าผมอ่านไม่ค่อยออกบางตัวหนังสือก็ออกนะครับ บางตัวหนังสือก็ออกอ่านไม่ออก1วันทำไป รถถังนิวกาวนะครับ คนอีกแล้ว นะครับ นี่ เข้าแก๊งยิงชน หรือว่าบุก ผมเอาเป็นยิงกัน หน้าบูมครับ ก็ เอาลงหน่อยก็ได้แล้ว ชนเลื่อนนะครับ
Mr. Macbeth, passenger car 3 has been smashed by a tank. We're under attack.
ผ่านนะครับผ่าน
It's on the top of the train.
ผ่านอันนี้ก่อนเลย
Looks like he's headed towards the money car. I'll gun him down.
เฮ้ยนี่
Ugh.
ไม่ให้ขับฟรีแล้วครับเขาบอก ให้ขับฟรีก็หน้าต่าง
Okay, is everyone ready?
ถูกบอก
He got away! We can't follow through the tunnel! Do I have to do everything myself?
ผมเก็บฉากจบครบหมดแล้วนะครับผมก็แค่จะให้รู้ว่า ฉากเฟลมันเป็นยังไงนะครับ ใครที่รู้
So you're the one causing all the trouble.
แล้วก็ ไม่เป็นไรครับ
I'd expect to have to use this.
มันเหมือนเป็นเกมเลยครับ Henry เวล18นะครับ มันก็เป็นเกมนี่ ผมได้ดูว่าฉากเฟลมันเป็นยังไงนะครับ ลบแค่หนึ่งเองครับ โอ้โหมันเอามาเป็นชุดเลยนะครับ ตัวที่สองครับ ก็เฟลอยู่ดีครับ โอ้ อันนี้ก็เป็นเฟลเหมือนกันนะครับ ไม่เหลือครับเอาเลเซอร์มาให้เรากินนะครับ อันนี้ก็เป็นถูกแล้วนะครับ ถูกครับ นี่เอาถูกเลย ผีเสื้อไม่ได้รถของ ชนะแล้ว
We can't get in.
แอน
Why don't we guard the back? Oi!
บนดินหรือบนแอร์หรือว่าน้ำ ทางคนจะตอบว่าบนดินนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะเฉลยให้ดูนะครับ เป็นเดอะแฟลชเลยนะครับถ้าเกิดเลือกบนดินนะครับ บนแอร์เขา บางคนเลือกบนแอร์นะครับบางคนเลือกบนน้ำ แต่ผมก็จะทำให้ดูนะครับนี่ครับ ไม่ได้ปนแล้วครับ บนน้ำนะครับ อยากให้ผมเล่น episode อะไรก็บอกด้วยนะครับหรือว่า ด่านแหกคุกด่านขโมยเพชรด่าน
Huh. This is pretty bad.
เรือเหาะ ด่านแหกคุก อันที่สองคือคอมเพล็กนะครับ แล้วก็ อันนี้อยากให้ผมเลือกอะไรก็บอกเลยนะ ครับ
No luck, boss. Can't find it anywhere. And forget it, come back. Takeoff's more important.
ก็นี้นะครับ เอาเป็น อันนี้ อันนี้อันสุดท้ายแล้วนะครับ ก็ เป็นหัวหน้า ก็ เอา เอลลี่มานะครับ เราเป็นหัวหน้า เราแหกคุกแล้วได้เอลลี่มา
Preparations are nearly complete. Should be able to launch within the hour.
Whoa, this place is cool. So, this is the Top Hat Clan's secret base. Sign me up. Whoa, what happened to that guy?
Henry, you're back.
กลับมาแล้ว
I took charge in your stead. I hope you don't mind.
ตัวเราคือตัวใส่ หมวกนะครับแล้ว
I'm Ellie.
ก็
I'm new here.
อันนี้ครับ
What are you guys up to?
Well, Henry, remember that orbital station idea we were talking about?
ไม่ใช่ตัวนี้นะครับ ตัวที่ใส่หมวกสี ดำครับ
We went ahead with that plan. We've got all of our assets in there already.
ไม่ใช่ตัว เหล็กนะครับเป็น ตัว
Once the final preparations are complete, we'll be ready to launch into orbit.
ผม บอกครับ
That should keep us far away from any governments trying to bring us down. We should be able to... Hey, Chief.
อันนี้ครับ ตัวใส่หมวก ดำแล้วก็
Hey, what did I
สีทองครับ
tell you about calling me that? Henry's the chief, remember?
ที่ว่าใส่ ทองนะครับ
Oh, okay, yeah. We're under attack. You two, get to the rocket.
ไปเฮนรี่
Henry. 1, 2, 3.
The rocket is launching in 5 minutes.
จรวดจะปล่อยใน5 นาที
Do something.
ทำอะไรบางอย่างเลยสิ มีฉมวก อันนี้นะครับแล้วก็ ของฟอเอานะครับ ต่อยกัน จะได้รู้ว่าฉากเฟลเป็นยังไงนะครับ นี่อันสุดท้ายนะครับ ใครอยากเล่นผมจะแปะลิงก์ใน ด้านล่างนะครับ ผมจะแปะลิงก์ให้ หมวกนะโอ้ ฮอลิคอปเตอร์ มันจะชนแบบใครแบบเช้าหรือเปล่า มาลองกันนะครับ
Just you wait till my friend gets here. Yeah, sure.
มันก็ชนแล้วแหละครับ ชาวจะเป็นคนใส่หูฟังสีแดงนะครับ ใครรู้จักใน Henry Stickmin เนี่ย ไปบอกคนที่ไม่รู้ด้วยนะครับ เพราะว่าคนไม่รู้ไม่รู้จักชาวไม่รู้จักใครตรงนั้นนะครับ ก็ไปบอกกันนะครับ ก็ มีเฮลิคอปเตอร์ไปแล้วปืน เอาปืนครับ
Just you wait till my friend gets here. Yeah, sure. Bomb has been planted. Isn't this an EMP? It's the leader! Was wondering when you'd show up. Time's up. Let's do this.
อันที่มันเป็นอะไรที่มันแข็งแกร่งอ่ะ ผมว่านะมาจากเลือกตรงนี้นะครับ ใครอยากเล่นก็แปะลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับ ต้องบอกซ้ำนะครับ
Wow.
The rocket is launching in 1 minute.
จรวดจะปล่อยใน1 นาที
You guys need a ride?
เอลี่มาแล้ว ตรงนี้แหละครับ
Don't let him get through, man.
ที่สิ่งที่มันแหลกนะครับ
We've got company.
ผม ใครมีพื้นที่เยอะๆนะครับ เพราะว่ามัน 410 MB นะครับ มัน 410 MB ก็เลยต้อง เอาพื้นที่กว้างๆนะครับผมไฟล์เต็มแล้วครับ แล้วก็ fail นะครับ ไม่ใช่ mission fail อ้าวหลุด ก็จบก่อนนะครับ เพราะว่า รอนานนะครับ อันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย เอาปิดเครื่องอะไรจะ